สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดที่สหรัฐอเมริกา ผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้บาร์ตและคริสตา ในปี 2021 พวกเขาอาศัยอยู่ที่เมืองวินเซอร์ รัฐวิสคอนซิน ทั้งคู่มีลูกชายสองคน คนโตแยกบ้านไปแล้ว ส่วนลูกชายคนสุดท้อง เขาชื่อเซลเลอร์ เขาอายุ 23 ปี เขายังอาศัยอยู่กับพ่อแม่ คริสตาผู้เป็นแม่เธอเรียนจบด้านศิลปะ จากมหาวิทยาลัยเมดิสัน หลังเรียนจบคริสตาผ่านการทำงานหลายที่ ซึ่งงานส่วนใหญ่เป็นธุรกิจค้าปลีกในห้างสรรพสินค้า หลังจากนั้นคริสตาได้เจอกับบาร์ตผู้เป็นสามี ทั้งคู่แต่งงานกันในปี 1994 บาร์ตทำงานด้านบัญชี บาร์ตทำงานของเขาได้ดี เขารักในงานของตัวเอง หลังจากนั้นคริสตาได้งานเป็นพนักงานต้อนรับในบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่ง พวกเขาทั้งคู่เป็นคู่สามีภรรยาที่เป็นมิตรและอัธยาศัยดี ทั้งคู่เป็นที่รักของผู้คนในชุมชนที่พวกเขาอาศัยอยู่ ในวันพุธที่ 7 กรกฎาคม ปี 2021 ก่อนเที่ยง บาร์ตและคริสตาได้รับแจ้งการหายตัวไป โดยผู้แจ้งคือเซลเลอร์ ลูกชายวัย 23 ปีของพวกเขาทั้งคู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มต้นค้นหาและสอบสวนทันที จากการสอบสวนเซลเลอร์ลูกชายของพวกเขา เขาได้บอกเจ้าหน้าที่ว่า เขาได้ติดต่อกับแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อ 2-3 วันก่อนผ่านทางข้อความ พ่อแม่ได้ขับรถไปพักผ่อนที่บ้านอีกหลังหนึ่งของพวกเขา บ้านหลังนั้นขับรถไปประมาณ 2-3 ชั่วโมง บาร์ตและคริสตามีแผนจะเข้าร่วมขบวนพาเหรดในวันอาทิตย์ และพวกเขาทั้งคู่วางแผนจะเดินทางกลับบ้านในช่วงเย็นของวันจันทร์ หรือบางทีอาจจะเป็นเช้าวันอังคาร เซลเลอร์รู้สึกเป็นห่วงพ่อแม่เมื่อพวกเขาไม่กลับบ้านมาตามกำหนด เขาจึงได้เดินออกไปสอบถามเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียง ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเซลเลอร์ไว้ได้ ในขณะที่เขาออกไปถามหาพ่อแม่จากเพื่อนบ้านหลายหลัง เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มตรวจเช็คภายในและภายนอกบ้านของบาร์ตและคริสตา เจ้าหน้าที่พบว่ารถของทั้งคู่ยังจอดอยู่ในโรงจอดรถ มีรอยแตกร้าวตรงกระจกตรงบริเวณเตาผิง เซลเลอร์ได้บอกเจ้าหน้าที่ว่า เขาเล่นโยนลูกบอลกับสุนัข แล้วลูกบอลกระเด็นไปโดนกระจกทำให้มันแตก และเศษกระจกยังกระเด็นมาโดนเท้าของเขาด้วย เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นว่ามีรอยบาดแผลที่เท้าของเซลเลอร์จริง แต่เจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยในตัวเซลเลอร์ พวกเขาเริ่มสะกดรอยและตามดูความเคลื่อนไหวของเซลเลอร์ทุกวัน จากการตรวจเช็ค GPS ในรถของเซลเลอร์ เจ้าหน้าที่พบว่าเขาได้ขับรถไปในที่ดินของเคท เคทเป็นญาติกับแฟนสาวของเซลเลอร์ เธอมีที่ดินขนาด 45 เอเคอร์ เคทได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอไม่รู้จักและสนิทกับเซลเลอร์มากนัก เธอจึงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกที่เซลเลอร์ขอกลับมาที่บ้านของเธออีกครั้งเพียงลำพัง เพื่อจะขอยืมของบางอย่าง ซึ่งเธออนุญาตเขา แต่เธอบอกให้เซลเลอร์โทรมานัดเธอล่วงหน้าก่อน แต่เซลเลอร์ไม่ได้โทรมานัด เขาได้มาหาเธอเลยและเขาทำตัวแปลกๆ เซลเลอร์ได้บอกเคทว่าเขากำลังจะได้งานและย้ายไปฟลอริดา แต่เขาไม่สามารถย้ายไปเร็วๆนี้ได้ เพราะเขาตกบันไดทำให้กระดูกที่คอเคลื่อน และอาการของเขาค่อนข้างรุนแรง และในบางครั้งเขาจะมีอาการความจำเสื่อม ในระหว่างนี้เคทได้ขอตัวออกไปธุระข้างนอก ดังนั้นในช่วงนั้นเซลเลอร์จึงอยู่ในบริเวณที่ดินของเธอเพียงคนเดียว เมื่อเธอกลับมาเธอเห็นเซลเลอร์เดินออกมาจากบริเวณป่า เนื้อตัวของเซลเลอร์ค่อนข้างสกปรกเลอะเทอะ อีก3วันต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นบนที่ดินของเคท เพราะเคทได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ว่า เธอเห็นว่ามีฝูงอีแร้งจำนวนมากบินอยู่ในบริเวณที่เซลเลอร์เดินออกมาจากป่า ในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่เซลเลอร์โทรรายงานเจ้าหน้าที่ว่าพ่อแม่ของเขาได้หายตัวไป เจ้าหน้าที่ได้ค้นพบบางชิ้นส่วนในป่า จากการชันสูตรสามารถยืนยันได้ว่านั่นคือบาร์ตเขาเสียชีวิตจากการถูกยิง ตกตอนเย็นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเซลเลอร์มาสอบสวน แต่เขาไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ได้ค้นพบชิ้นส่วนของบาร์ตแล้ว จากการเข้ายึดและตรวจเช็คคอมพิวเตอร์ของเซลเลอร์ เจ้าหน้าที่พบว่าเขากำลังค้นหาข้อมูลออนไลน์ เกี่ยวกับข่าวการค้นพบชิ้นส่วนต่างๆในเมือง ในช่วงท้ายของการถูกสอบสวน เซลเลอร์ได้ปฏิเสธจะตอบคำถามของเจ้าหน้าที่สอบสวน และเขาได้ร้องขอทนาย แต่เซลเลอร์ได้บอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของพ่อแม่ เซลเลอร์ได้บอกเจ้าหน้าที่ว่าเขารู้สึกแย่มาก แต่เขายืนยันว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถึงเซลเลอร์จะปฏิเสธ แต่เขาได้ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมในข้อหาฆาตกรรม ในด้านการค้นหาเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังการค้นหาในที่ดินของเคท เจ้าหน้าที่พบกรรไกรคู่หนึ่ง ซึ่งใบมันหัก และกรรไกรสำหรับตัดตกแต่งกิ่งไม้ จากการตรวจเช็ค เจ้าหน้าที่พบ DNA ของบาร์ตและคริสตาติดอยู่ นายอำเภอได้ออกแถลงการณ์ค้นพบชิ้นส่วนหลายชิ้นในที่ดินขนาดใหญ่ของเคส แต่พวกเจ้าหน้าที่ยังไม่พบตัวคริสตาและพวกเขาหวังว่าเธอจะยังคงปลอดภัย หลังการค้นหาคริสตาผ่านไป1 เดือน เจ้าหน้าที่ก็ค้นพบชิ้นส่วนของคริสตา ชิ้นส่วนของบาร์ตและคริสตาถูกค้นพบกระจายอยู่หลายพื้นที่ ทั้งในป่าในที่ดินของเคส บ่อน้ำและในป่าใกล้กับแม่น้ำ เจ้าหน้าที่ได้ออกประกาศถึงการค้นพบและการเสียชีวิตแล้วของบาร์ตและคริสตา จากการสอบสวนเพื่อนบ้านเขาได้ให้การว่าในวันที่ 1 กรกฎาคม เขาได้เดินออกมาทำสวนอยู่หน้าบ้าน เขาได้กลิ่นการเผาไหม้สิ่งของจำนวนมากอยู่ภายในบ้านของเซลเลอร์ จากการตรวจเช็ค เซลเลอร์ใช้เตาผิงภายในบ้านเผาบางอย่างเป็นเวลาเกือบ 5 ชั่วโมง เขาได้เผาของบางอย่างรวม 3 ครั้งใน 3 วัน วันละเกือบ 5-6 ชั่วโมง ซึ่งมันเป็นเรื่องค่อนข้างผิดปกติ เพราะในช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูร้อนไม่ใช่ฤดูหนาว เซลเลอร์กำลังเผาอะไร การเผาที่ต้องใช้ไฟอย่างรุนแรงและเผาไหม้เป็นเวลานาน จากการตรวจค้นภายในบ้านของบาร์ตและคริสตา เจ้าหน้าที่พบตู้แช่แข็งขนาดใหญ่2ตู้ภายในห้องใต้ดิน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดดูภายในตู้แช่แข็งนั้นมันว่างเปล่าอย่างน่าประหลาดใจ และภายในและภายนอกตู้ได้รับการล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย แต่จากการตรวจเช็คเจ้าหน้าที่พบ DNA ของบาร์ตและคริสตาหลงเหลืออยู่ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเซลเลอร์ออกไปซื้อของเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง เขาได้ออกไปซื้อน้ำแข็งจำนวนมาก แต่จากภาพเจ้าหน้าที่ไม่พบว่าคอของเซลเลอร์ได้รับบาดเจ็บ ในวันถัดมาเซลเลอร์ได้ออกไปซื้อของอีกครั้ง คราวนี้เขาออกไปซื้อผ้าใบขนาดใหญ่และน้ำมัน แฟนสาวของเซลเลอร์ เธอจะสนิทกับคริสตาแม่ของแฟนหนุ่มเป็นอย่างมาก พวกเธอจะส่งข้อความคุยกันค่อนข้างบ่อย เธอรู้สึกแปลกใจเมื่อเธอส่งข้อความหาคริสตา แต่คริสตาไม่ตอบรับหรืออ่านข้อความ หญิงสาวทั้งคู่ค่อนข้างสนิทและพวกเธอมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แฟนของเซลเลอร์ได้ให้การในศาลว่าเธอนั้นสนิทและรักคริสตามาก ผลจากการตรวจเช็คห้องใต้ดินภายในบ้านของบาร์ตและคริสตา ภายในห้องใต้ดินนั้นเต็มไปด้วย DNA ของทั้งคู่ และพบปลอกกระสุนตกอยู่ DNA ของบาร์ตและคริสตาพบอยู่หลายพื้นที่ทั้งในห้องใต้ดิน เตาผิงห้องโถง ห้องน้ำในโรงจอดรถ ถึงเซลเลอร์จะให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่จากหลักฐานที่พบจำนวนมากภายในบ้านของพวกเขาทั้งคู่ เจ้าหน้าที่พอจะสันนิษฐานได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบาร์ตและคริสตา การฆาตกรรมเกิดขึ้นภายในบ้านของพวกเขาเอง ในเดือนตุลาคมปี 2021 เคทตัดสินใจทำความสะอาด และจัดการเคลียร์พื้นที่ภายในโรงนาเก่าของเธอ ภายในนั้นจะมีไม้กระดานเก่าวางไว้จำนวนมาก ในขณะที่กำลังยกไม้ออกจากโรงนา เคทมองเห็นปืนวางอยู่ แต่เธอคิดว่านั่นอาจจะเป็นปืนเก่าของพ่อของเธอ เคทจึงได้ไปสอบถามพ่อ พ่อได้ตอบเธอมาว่าเขาคิดว่าไม่ใช่ปืนของเขา จากการตรวจเช็คของเจ้าหน้าที่ ปืนตรงกับปลอกกระสุนที่พบภายในห้องใต้ดิน ภายในบ้านของบาร์ตและคริสตา ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจค้นไม่ทั่ว เมื่อครั้งที่เข้าตรวจค้นในที่ดินนี้ ปืนกระบอกนี้เซลเลอร์ซื้อมาจากแอนดรูเพื่อนทางออนไลน์ของเขา แอนดรูนั้นเขาเคยเป็นทหารในกองทัพสหรัฐ คดีนี้เซลเลอร์ให้การปฏิเสธ แต่ทางอัยการได้แสดงหลักฐานการสร้างอีเมลหลายสิบอีเมล เพื่อโกหกพ่อแม่เรื่องการเรียน เซลเลอร์เรียนไม่จบ เพราะเขาถูกไล่ออกก่อน และเขาไม่เคยได้งานทำที่ไหนมาก่อน เพราะเซลเลอร์วันๆเขาเอาแต่เล่นเกม เซลเลอร์โกหกพ่อแม่เขาอ้างอาการบาดเจ็บที่คอจนไม่สามารถทำงานได้ แต่ภาพจากกล้องวงจรปิด เขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บที่คอ คดีนี้เซลเลอร์ถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริง ในข้อหาฆาตกรรม เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน